สื่อถึงว่ามีตัวตนของเราทั้งหมด ห้า คนนะคะ มาร่วมแสดงความยินดีในวันเกิดของตัวเราเองค่ะ ก็ จะเห็นว่ามีเค้กตรงกลาง แล้วก็มีเทียนทั้งหมด สิบ เล่ม แล้วก็สื่อถึงว่าปีนี้ในวัยอายุที่หนูอายุ ยี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าความรู้สึกมันแตกต่างจากปีเก่าๆก่อนๆที่เราเป็นเด็กที่มีความรู้สึกว่าในวันเกิดอยากจะมี เค้ก อยากจะมีของขวัญ อยากจะมีงานต่างๆ รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่ไม่ได้มีเหมือนเพื่อน หรือว่าคนในครอบครัวให้เรามากไม่พอตามที่เราต้องการในตอนนั้นน่ะนะคะ ทำให้เรารู้สึกแย่แล้วก็รู้สึกเสียใจมากๆเลย แต่ว่า ในวันที่เราโตขึ้นแล้วเนี่ย เราคิดได้เลยว่า สิ่งเหล่านั้นน่ะมันจริงๆมันไม่จำเป็นนะคะ มันเป็นเพียงแค่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อหลอกลวงว่า งานวันเกิดเป็นสิ่งที่สำคัญ จริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่วันวันหนึ่งที่เราเกิดขึ้นมาบนโลกนี้แล้วก็ครบรอบซ้ำๆวนๆเท่านั้นเองอะค่ะ แล้วก็จะเห็นว่ามีแค่ตัวหนูก็พอแล้ว หมายถึงว่ามีแค่เราที่มาร่วมยินดีเราก็คือให้เราอยู่กับตัวเองแล้วก็รักตัวเองให้มากๆก็พอค่ะ ไม่ต้องจำเป็นที่ว่าไม่ต้องมีไม่ต้องมีพ่อแม่ไม่ต้องมีพี่น้องไม่ต้องมีเพื่อนไม่ต้องมีอะไรก็ได้อะค่ะ แต่แต่ขออย่างเดียวคือมีเราก่อนแล้วค่อยมาโหยหาสิ่งรอบข้างคือให้โฟกัสที่ตัวเองก่อนอย่าไปโฟกัสว่าของขวัญอยู่ไหนหรือว่าเค้กอยู่ไหนหรือว่า ทุกๆอย่างอยู่ไหนแค่โฟกัสแค่ตัวเราในภาพนี้ก็เลยมีหน้าหนูทั้งหมด ห้าคนนะคะมาในงานวันเกิดครั้งนี้แล้วก็จะไม่มีความรู้สึกที่เศร้าเสียใจ ดีใจมีความสุขมันความรู้สึกที่ว่างเปล่าโล่งๆไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะว่าเราปลงจากตรงนั้นไปแล้วแล้วก็ใช้ชีวิต โดยยึดถือตัวเราตั้งมั่นในตัวเราแล้วก็รักในตัวเรารักในตัวเรามากๆรักให้มากๆแค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ